แต่ว่าน้ำก้นผมนี่เราบางลูกโก้
โอ้ลูกคุณนี่บอน้ำคนได้ได้ได้
เป็นลูกคู่นี่กันเนี่ย คอยสิเว้าเรื่องลาวพ้นทัน
ไปสิเว่า <laughs> พ้นทาน
มีน้ำกันสามคุ้มสามหมู่
มีน้ำกันสามคุ้มสามหมู่
การเป็นอยู่เศรษฐกิจพอเพียงการเป็นอยู่เศรษฐกิจพอเพียงว่าไป
การเป็นอยู่ เศรษฐกิจพอเพีย ง
โอ้ยก็ว่าได้ซ้อมมาเดี๋ยวว่าได้เรื่องเนาะ
โอ้กระจักจุด
จำได้แน่ว่าได้เนี่ย
กับกับเบิ้งคู่สุภานีสิเห็นแล้วมาลองกองตุ่มเนาะแล้วเราลองจะเพลงฝรั่ง ให้ว่าซ่อมบีบางบอสจักหน่อยบ่
ลองรวบรัดตัดตอนในเพิ่นรวด
อินโยเห็นล่างมึงที่ไหน
เอาเอาเป็นเอาเป็นของ อำเภอคำเขื่อนแก้วไปเลย
ค่ะ อ่ะแล้วเราท้องยิ้มแน่ค่ะอย่าเห็นขึ้นหาสาวหนามองหลายมืออื่นกับสิจูดบางไฟ
เรื่องปิ้งไก่ยิ่งใหญ่บ้านแคน
เรื่องปิ้งไก่
ยิ่งใหญ่บ้านแค
ที่บ้านแค่
นดังทั่วแดนไผมาแวะซื้อ
ดังทั่วแดนไทยมาแวะซื้อ
ไผมาแวะซื้อ เฮ็ดทุกเออที่โฆษณาน่ะ เอาเอาเอาในในในส่วนของอำเภอ
อ่ะ
ให้บ้าน
ไอแตงโมละมาเซิงไห้แน่ เป็นแต่เซิง
ซื้อ ลำหรือซื้อทั่วดินเวียงทอง
อืมตัวดินเวียงทอง
ทั่วดิน เวียงทองวางเป็นกองแตงโมนอไม่
วางเป็นเกาะ
ขึ้นเสียงเนี่ยไหมล่ะอาจารย์อะไรโอ้ไม่
โอ้ยจากแล้วเนาะบ่เคยสอบ
ท้อผาไซบ้านคำศิริ
พ่อ
ท้อผาไซบ้านคำศิริ
ภาษา บันคำสิริ
บ่มีตำหนิวางขายบ่อัน
บ่มีตำหนิวางขายบ่อัน
โอ้ยเราสิว่าเศร้าแต่ กาลีดังนำว่าให้ให้
อาลีดัง
กาลีดัง นำว่า
บ่ให้ให
ให้ให้เชิญท่านไปแวะชิมแวะซื้อ
้ แต่ว่าขอซ่อมบีข่อยก็สิร้องน้ำอยู่เพื่อนข่อยว่าขอซ่อมบี
เอทุกมือที่โฆษณา
เฮ็ดทุกมือที่โฆษณา
ทุกมือที่โฆษณาภูมิปัญญานำพารายได้
ภูมิปัญญานำพาลายใด ว่าจังไดบัดเนี่ย
จังหวะอะไร โอ้ทำไมไปมันกับพ่อนถึงจังหวะอีกก็ผมมาอยู่ด้วยล่ะ
ตกมา ตกมาปีนี้ตกไกลไปนาเดี๋ยวว่าไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วบัดนี้
ว่าพอได้ซ้อมมาเนาะ
ค่ะอนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเลย
เอาตัวจำได้ แต่ป่านนั้นก็ถือจังหวะกันพี่นาสิไม่ซ้อมไหมเด้อพี่นา
แต่ก็เว่าก็ไข่เอาข่อยไปซ้อมไปสักสองสามหมื่น
อายาอายุดีไม่แห้งหรอวะ
ค่ะ มันยื่นเด้ออายเด้อเฮา
มันเงื่อนมันเงื่อน โลกพระธาตุมันเงื่อน
ค่ะ บ่เว้ามันก็สิมิดก็ว่าไปสละเพิ่นให้มาเว้า
ฮะ
จบแล้วบ่คะขอเสียงปรบมือ
อาเสื้อเสื้อ
สวดๆเออ